มีคุณธรรมนำใจใช้ชีวิตพอเพียงหลีกเลี่ยงอบายมุขท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุโขทัย เอฟ เอ็ม เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ สำนักงานประชาสัมพันธ์ที่สี่กรมประชาสัมพันธ์ จากนี้ไปขอเชิญรับฟังรายการพุทธธรรมนำชีวิตครับ
ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแด่บรรดาญาติโยมท่านสาธุชน ทุกคนทุกท่าน เช้าของวันนี้นั้นเราท่านทั้งหลาย ก็กลับมาพบกับรายการ พุทธธรรมนำชีวิต ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง แห่งประเทศไทย จังหวัดสุโขทัย ที่คลื่นความถี่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ ดำเนินรายการโดยอาตมาภาพพระมหา ดวงอำนาจ สิริมังคโล วัดสวรรคาราม ในพระสังฆราชูปถัมภ์ อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย ซึ่งจะได้หยิบยกในสิ่งที่เป็นคติธรรม เพื่อน้อมนำมากล่าวให้กับญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้สดับรับฟังเป็นประจำ พร้อมกับบรรยากาศยามเช้าๆอย่างนี้ ซึ่งในเช้าของวันนี้นั้นก็ ตรงกับเช้าของวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบแปด เอาเจริญพรญาติโยมทั้งหลาย ที่เข้ามาร่วมรับฟังกัน ผ่านวิทยุของสวทสุโขทัย นะเช้าวันนี้ก็อาจจะช้าหน่อย หมายถึงคำกล่าวของอาตมานะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้จำวัดดึก จะตีสองแล้วเพิ่งจะได้จำวัดนะเพราะว่ารวบรวมในส่วนของข้อมูล ต่างๆนะทางเลขานุการเจ้าคณะอำเภอท่านขอข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นประวัติการทำงาน นะภาพถ่ายต่างๆที่ได้ ทำงานในช่วงที่ผ่านมานะแล้วก็ให้ส่งภายในสิ้นเดือนนี้ โยม ก็เลยต้องทำเวลาจริงๆก็บอกมาสามวันแล้วแต่ว่าช่วงก่อนหน้านี้ก็ติด หลายเรื่อง ก็ไม่ได้จัดแจงสักทีเมื่อคืนพอจะมีเวลา ก็เลยเตรียมตั้งแต่ตอน ห้าโมงกว่า นะค้นหาข้อมูลต่างๆนะแล้วก็รูปถ่ายต่างๆก็ต้องหา ข้อมูลเยอะเลย นะเกือบตีสองขาดไปเจ็ดนาทีมั้ง กว่าจะได้เลิกลาเพราะว่าไม่ไหว ตาจะลืมไม่ขึ้น นะก็เลย พัก ดังนั้นเช้านี้จัดรายการก็อาจจะช้าหน่อย นะเรื่องของการพูดการตอบสนอง เพราะว่า จำวัดประมาณกับตีสองโยม แต่ว่า ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ตีสามครึ่ง นะแต่ถามว่าปลุกมาทำกิจไหมไม่ทำเมื่อเช้านี้ นะปลุกเพื่อให้รู้ตัวว่า ตีห้าต้องเตรียมตัว นะที่จะมาจัดรายการพุทธธรรมนำชีวิต เพราะว่า ถ้าหากว่า ไม่ทันเนี่ยก็ เจ้าหน้าที่ก็จะรอเก้อในส่วนของรายการพุทธธรรมนำชีวิตโยม เอา ยังไงประชาสัมพันธ์ต่อเนื่อง ว่าวันที่หนึ่งนะ วันที่หนึ่งมิถุนายน เป็นวันอาทิตย์ต้นเดือน นะ ญาติโยมทั้งหลายอยากที่จะมาร่วมบุญ ก็เจริญพร นะเราทุกๆวันอาทิตย์ต้นเดือนเรามีการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อที่จะนำของที่ได้จากการบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งนั้นไปช่วยเหลือสังคม ร่วมกัน เพราะว่าโรงพยาบาลสวรรคโลกนะร่วมกับวัดสวรรคารามเนี่ยจัดกิจกรรมนี้เนี่ย มาอย่างยาวนานในชื่อกิจกรรมว่าโครงการพระเยี่ยมโยม แต่กิจกรรมที่ทำเนี่ยเป็นกิจกรรมที่ชื่อว่ากิจกรรมพุทธอาสา เป็นกิจกรรมพุทธอาสาซึ่ง จัดมานานแสนนาน เป้าหมายก็คือการได้อนุเคราะห์นะสงเคราะห์ผู้คนในชุมชนร่วมกัน เป็นการ สานปฏิสัมพันธ์ที่ดี โยม เป็นการสานปฏิสัมพันธ์ที่ดีระหว่างชุมชนกับโรงพยาบาลแล้วก็กับวัดด้วย ยิ่งสังคมณปัจจุบันอย่างที่บอกว่าโยมคงเห็นแล้ว นะว่าสื่อต่างๆเนี่ย ที่นำเสนอข่าว ของพระคุณเจ้าด้านลบเนี่ยแทบทุกวันเลย โยม นะ เราเห็นเขานำเสนอข่าวเนี่ยในทุกๆวันในด้านลบเนี่ยเยอะมาก แล้วอย่างที่กล่าวให้กับญาติโยมทั้งหลายได้ฟัง ว่า ถ้าจะเสนอด้านดีเนี่ยความสนใจคนก็จะน้อยนะแปลกไหมโยม แปลกไหมว่าเสนอข่าวด้านดีๆคนไม่ค่อยติดตาม นะ เสนอข่าวด้านดีคนไม่ค่อยติดตาม ไม่ค่อยได้สนใจ เหมือนอาตมาจัดรายการอีกรายการหนึ่งไม่ใช่รายการของสวทสุโขทัยนะอีกรายการหนึ่งเป็นวิทยุชุมชน ซึ่งจะครอบคลุมในเขตสวรรคโลกเท่านั้นโยมแล้วก็ในรัศมีใกล้เคียง วันไหนที่อาตมาพูดรายการธรรมะเหมือนรายการพุทธธรรมนำชีวิตเนี่ย พูดไปเรื่อยๆโยม ยกหัวข้อแล้วอธิบายไปเรื่อยๆคนฟังก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ทางโลกออนไลน์ทางโซเชียลเนี่ย แต่ถ้าวันไหนเนี่ยเป็นประเด็นที่อาตมาใช้คำพูดที่เหมือน กับนั่งสนทนากัน มีคำพูดที่ไม่ค่อยเพราะหูสักเท่าใด โยม นะ พอใช้คำพูดที่ค่อนข้างจะหนักและไม่ค่อยเพราะหูเท่าใดเพื่อสื่อสารโดยตรงกับญาติโยมเลย นะได้อรรถรสโยม วันนั้นเนี่ยคนฟังจะเพิ่มขึ้นมากเลย คนจะเข้ามาฟังกันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้าโดยปกติพูดทั่วๆไปช้าๆเนิบๆเหมือนที่คุยในรายการพุทธธรรมนำชีวิตอย่างเงี้ยโยม นะคนไม่ค่อยสนใจแปลกดีไหม แต่ถ้าวันไหนท่านแรงดุดันไม่เกรงใจใครนี่คนฟังจะเพิ่มขึ้นทันทีทางโซเชียลนะ แต่ทางวิทยุก็คงเดิมนั่นแหละ เพราะฉะนั้นจึงสะท้อนให้เห็นในมุมหนึ่งว่า คนเนี่ยสนใจในด้านลบ ของคนอื่น ซะส่วนใหญ่ ด้านดีไม่ค่อยเท่าไหร่ นะด้านดีไม่ค่อยเท่าไหร่แต่พอเป็นด้านลบนี่คนเริ่มสนใจ นะ ที่จะค้นหา ว่าไอ้ด้านที่มันไม่ดี เกิดขึ้นจากที่ไหนเกิดขึ้นจากวัดอะไรอำเภออะไรจังหวัดอะไร นะแล้วก็เป็นใคร เนี่ยคนจะมีความพยายามมากที่จะเสาะแสวงหา จนรู้ต้นตอ นะว่าวัดไหนเจ้าวาดรูปนั้นชื่ออะไรหรือพระวัดนั้นชื่ออะไรอยู่อำเภออะไรจังหวัดอะไร เนี่ยเราจะเสาะแสวงหาจนเจอ แต่เวลาส่วนหนึ่งที่ว่ามีพระท่านทำสิ่งที่งดงามทำสิ่งที่ดีงาม เราก็พิมพ์แค่ประโยคว่าสาธุในโลกโซเชียลนะ แต่บางทีไม่ได้รู้เลยว่าพระวัดนั้นอยู่วัดไหน พระวัดนั้นเป็นใครอยู่วัดอะไรอำเภออะไรจังหวัดอะไรไม่รู้ พิมพ์สาธุแล้วเปิดแล้วปัดผ่านจบ แต่ถ้าพระทำไม่ดีมันไม่ได้ปัดผ่านแค่นั้นบางคนนะ นะเรียกว่า หาข้อมูลจนทะลุปุโป่ง <coughs> นะ หาข้อมูลจนทะลุปุโป่ง แล้วจึงค่อยปัดผ่าน นี่คือความแตกต่างท่านผู้ฟัง ดังนั้นแล้วเนี่ยมันเป็นตัวสะท้อนตัวหนึ่งที่อาตมากล่าวให้กับท่านผู้ฟังทั้งหลายได้ฟังว่า มันเป็นแม่แบบเป็นบทสะท้อนอย่างหนึ่ง นะที่ทำให้เราเนี่ย ได้เรียนรู้ว่า คนส่วนหนึ่งและอาจจะเป็นส่วนใหญ่นะ สนใจในด้านลบ ของบุคคลอื่น ทีนี้แล้วมันเกิดผลยังไงท่านผู้ฟัง มันก็ต้องสะท้อนย้อนกลับมานะในคำสอนทางพระพุทธศาสนา โยม ที่พระองค์ทรงวางไว้ให้ทรงประทานไว้ให้ซึ่งโอวาทปาติโมกข์ โยม บอกสัพพปาปัสสะอกรณัง คือการไม่กระทำบาปทั้งปวง นี่คือข้อเบื้องต้น นะการไม่กระทำบาปทั้งปวงก็คือการไม่กระทำสิ่งที่ชั่วร้าย สิ่งที่เป็นอกุศล หรืออื่นๆก็ตาม นะ สิ่งที่มันไม่ดี นี่โยม เพราะฉะนั้นการไม่กระทำบาปทั้งปวงหมายถึงการไม่ทำสิ่งที่มันไม่ดี โดยประการทั้งปวงทั้งสามช่องทาง ไม่ว่าทางกาย ทางวาจา หรือแม้กระทั่ง ทางใจก็ตาม แต่ถ้าทำชั่วทางกายเรียกว่ากายทุจริต ถ้าทำชั่วทางวาจาก็เรียกว่าวจีทุจริต ถ้าทำชั่วทางใจ ก็เรียกว่ามโนทุจริตโยม ดังนั้นเนี่ยเขาจึงให้เราเว้นขาดจากการกระทำชั่วโดยประการทั้งปวง ก็คือทั้งสามทางทางกายทางวาจาทางใจดังที่กล่าว ทีนี้คำถามคือว่า เมื่อหากว่าเราเนี่ยสั่งสมโยม หรือเสพ สื่อ ต่างๆข่าวสารต่างๆที่เป็นด้านลบ มากๆมันก็เท่ากับว่าเรากำลังหมักหมม สิ่งต่างๆเนี่ยไว้ในใจของตัวเราญาติโยมทั้งหลาย นะยิ่งถ้าหากว่าเรามีอารมณ์ร่วมคำว่ามีอารมณ์ร่วมคือหมายถึงพออ่านข่าวแล้วหรือเห็นข่าวแล้วขึ้นเลยโยม นะ ขึ้นจนถึงขนาดว่าแม่อาจจะบ่นเพ้อคนเดียวนะ พระมันก็เป็นอย่างนี้ทั้งหมดเนาะอย่างเงี้ยโยม ถามว่าคำพูดนี้ความคิดนี้เนี่ยเป็นความคิดบวกหรือลบ ถ้าเราประเมินด้วยตัวเรา พระก็เป็นซะอย่างนี้แหละนะ อย่างเงี้ยโยมสมมุตินะ ถามว่าการที่เราคิดหรือบ่นเพ้อพรรณนาแบบนี้เนี่ย ผลมันเป็นบวกหรือเป็นลบกับตัวเรา มันทำให้เราแช่มชื่นเบิกบานหรือว่าทำให้เราเนี่ยกำลังเศร้าหมอง กำลังศรัทธาตกไป โยม ด้วยประโยคนี้ แม่พระก็เป็นอย่างนี้เสียหมดแล้วนะอย่างเงี้ย คิดในใจหรืออาจจะบ่นออกมา เพียงลำพัง แต่เป้าหมายของมันหรือบทสะท้อนของมันคือสิ่งที่เรากำลังกล่าวอยู่มันทำให้เรามีความสุข หรือว่ากำลังให้เราเศร้าหมองเป็นทุกข์อยู่ในใจ เมื่อเสพสิ่งเหล่านั้นญาติโยมทั้งหลาย อันนี้อาตมาจึงกล่าวแก่ท่านย้ำเตือนท่านทั้งหลายว่า ท่านทั้งหลายต้องรักษาคุณภาพจิตของตนเองให้ดีโยม ดังนั้นเนี่ยเราจึงต้องรักษาในส่วนของคุณภาพจิตของตัวเราให้มันดีที่สุด ไม่ได้หมายความว่าปิดกั้นไม่ให้เสพข้อมูลด้านลบนะ แต่ว่าต้องฉลาดที่จะรู้แล้วก็วาง โยม ต้องฉลาดที่จะเรียนรู้แล้วก็ปล่อยวางไม่เอามาเป็นธุระในใจมาแบกมาหาม เพราะว่าพระที่อยู่ในโลกโซเชียลที่เป็นข่าวเป็นสื่อต่างๆนำเสนอออกมาเนี่ย โยมเองก็ไม่รู้จักวัดนั้นก็ไม่เคยไป ท่านเป็นลูกเต้าเหล่าใครเราก็ไม่รู้ ใช่ไหม นะท่านจะดีจะเลวอย่างไรมีภูมิหลังเป็นยังไง ท่านทำอะไรบ้างเราไม่รู้เลย แต่เราคล้อยตามสื่อต่างๆที่นำเสนอในทิศทางที่ควรจะเป็นไปในแบบที่เขานำเสนอ โยม แล้วเขาไม่ต้อง รับผิดชอบอะไรด้วยนะ คนทำงานสื่อเนี่ยโยม ที่เป็นนักข่าวบางคนไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลย โยมไม่ต้องดูอะไรหรอกดูอดีตเรื่องราวต่างๆนะท่านเจ้าวาดวัดสามพระยา พระพรหมดิลก นะ แล้วก็ท่านเจ้าวาดวัด ภูเขาทองวัดอะไรวัดสะเกต โยมเห็นไหม ท่านเจ้าวาดวัดสามพระยา ท่านเจ้าวาดวัดสะเกต นะพระพรหมสิทธิ์ เอาสองรูปนี้เป็นพื้นฐานก็ได้ โยม เอาสองรูปนี้ก็ได้เป็นพื้นฐานแต่ถามว่าในอดีตก็เคยมีเหตุการณ์ลักษณะอย่างนี้นะ โยมเห็นไหมว่าเจ้าวาดวัดสามพระยากับเจ้าวาดวัดสะเกตเนี่ยสองวัดเนี่ยซึ่งเป็นวัดใหญ่ใน ในกรุงเทพมหานครในเมืองหลวง ถูกกล่าวหา ว่ากระทำผิด ในเรื่องของการยักยอก นะ เงินวัดเลยสักอย่างเลยในสมัยนั้น งบประมาณแผ่นดินอะไรต่างๆโยมเห็นไหมถูกบังคับให้ลาสิกขา แต่ท่านก็ไม่ลาสิกขาสุดท้ายก็โดนปลดพระเหลืองออกจากกาย แล้วก็ติดคุก โยม พอวันเวลาผ่านไป นะจนเขาพิสูจน์ได้ว่า ท่านไม่ได้ทำผิด แต่ประการใด โยม นะ ท่านไม่ได้ทำผิดแต่ประการใดสุดท้ายท่านก็บริสุทธิ์ ไอ้ที่ผ่านมาที่ติดคุกเนี่ยก็คือฟรี ถามว่ามีใครรับผิดชอบมั่งในส่วนตรงนั้นโยม ไม่มี ท่านติดคุกอยู่ตั้งนานนะ แต่ถามว่าใครรับผิดชอบล่ะ ในสิ่งที่ท่านต้องไป ติดคุกโดยที่ท่านไม่ผิด ไม่มี แต่ถามว่าหน้าสื่อตอนนั้นเนี่ยทุกสำนักข่าว โยมใช่ไหมสะท้อนออกมาให้เห็น ว่าท่านถูกกล่าวหานู่นนี่นั่นอะไรต่างๆคนก็เชื่อในมุมนั้น เว้นแต่ ผู้ที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาที่ใกล้ชิดที่รู้ถึงพฤติกรรม ของอาจารย์เจ้าคุณทั้งสองท่าน สองรูปเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้เชื่อ เพราะมองเห็นปฏิปทา ของท่านเอง จนสุดท้ายเมื่อผ่านกาลเวลาพิสูจน์ได้ ว่าท่านบริสุทธิ์ ท่านไม่ได้กระทำผิดดังนั้น โยม ก็ได้รับการปล่อยตัวแต่ติดคุกไปนานเลย ท่านสูญเสียอิสรภาพไปนานแสนนานสุดท้ายก็กลับคืนสู่ ความเป็นสงฆ์ นะคืนสู่ภาวะความเป็นภิกษุ มีหนำซ้ำเนี่ยต้องบอกว่า พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่สิบเนี่ย ทรงพระกรุณาโปรด นะ พระราชทานสมณศักดิ์คืน โยม ทรงโปรดพระราชทานสมณศักดิ์คืน ก็คือตอนก่อนหน้านี้เนี่ยท่านถูกถอดฐานันดร จากพระราชาคณะ นะชั้นพรหมหรือรองสมเด็จ นะจากรองสมเด็จโยม พระพรหมสิทธิ์กับพระพรหมดิลก นะพระพรหมสิทธิ์ก็คือวัดสะเกษใช่ไหม แล้วก็พระพรหมดิลกก็คือวัดสามพระยา สุดท้าย นะ ท่านถูกปลดแล้วเพื่อพิสูจน์แล้วว่าท่านบริสุทธิ์ก็คืนทุกอย่างให้ท่าน แต่เอาจริงๆถามว่า ความเสื่อมเสียเหล่านั้นมีใครออกมารับผิดชอบเป็นหลักเป็นฐานเป็นตัวเป็นตน ยืดอกรับผิดชอบในการกล่าวหาในครั้งนั้นไหมโยม แล้วมีบทลงโทษไหม นี่คือยกตัวอย่าง เพราะฉะนั้นที่การยกตัวอย่างให้กับญาติโยมได้ฟังถามว่าเพิ่งเกิดขึ้นใช่ไหมไม่ ในก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องราวเหล่านี้คล้ายๆเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นในคดีของพระพิมลธรรม โยม ในคดีของนะพระพิมลธรรม ก็เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันโยมในอดีต นะ มันเหมือนกับฉายซ้ำ ในสิ่งเหล่านี้ เพราะฉะนั้นจึงเป็นเครื่องสะท้อนให้เห็นว่าโยมเห็นไหมว่าถ้านับย้อนรอยถอยกลับไป ที่ท่านถูกบุกจับกลางดึกอย่างเงี้ย นะ ถามว่าใครรับผิดชอบ เรื่องราวในอดีตที่ผ่านมา ก็เลยบอกว่าเป็นวิบากกรรม <laughs> หาคนรับผิดชอบไม่ได้มั้งแล้วก็คงบอกว่าเป็นถือว่าเป็นวิบากกรรม ของตัวท่านเอง นะที่ส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของท่านให้เกิดความด่างพร้อย แต่ว่าทองแท้ไม่กลัวไฟโยมสุดท้ายก็พิสูจน์ได้ความด่างพร้อยก็ไม่ได้มีกับตัวท่าน เพราะท่านบริสุทธิ์ นะ พ้นข้อกล่าวหาทุกประการ นี่คือยกตัวอย่าง เพราะฉะนั้นสังคมเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยอาตมาถึงบอกว่าการที่เราจะไปวินิจฉัย ไปด่าทอบางทีเราไม่รู้จริงหรือเท็จโยมในสิ่งเหล่านั้น เราก็อาจจะไปมัวหมองเพราะสิ่งเหล่านั้นใครจะไปรู้ว่าโยมที่อาจจะ ติดตามทางสื่อโซเชียลต่างๆอาจจะตำหนิติโทษอาจารย์เจ้าคุณทั้งสองรูปก็ได้ ทั้งเจ้าวาดวัดสามพระยาทั้งเจ้าวาดวัดสะเกตก็ได้ โยม ปัจจุบันท่านก็หวนคืนกลับเป็นเจ้าวาดดังเดิม นะเจ้าวาดวัดสามพระยารูปก่อนหน้านี้ นะอาตมาจำชื่อท่านไม่ได้พระพรหม อะไรสักอย่างหนึ่ง ตอนที่อาตมาไปอบรมพระอุปัชฌาย์เนี่ย ก็ได้มีโอกาสได้สอบทาน นะ กับเจ้าวาดวัดสามพระยา รูปก่อนหน้านี้นะที่มาทำตำแหน่งหน้าที่แทนอาจารย์เจ้าคุณพระพรหมดิลกเนี่ยโยม แต่ตอนนี้ท่าน ท่านลาออกจากวัดสามพระยาไปแล้ว แล้วไปเป็นเจ้าวาดอีกวัดหนึ่งอาตมาอะไรวัดเฉลิมพระเกียรติสักอย่างอาตมาจำไม่ได้ นะอาจารย์เจ้าคุณพระพรหมดิลกเนี่ยก็ดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดสามพระยาดังเดิม นี่ยกตัวอย่างให้โยมฟัง เพราะฉะนั้นการที่เราเนี่ยจะบริภาษอะไรก็ตามแต่ อย่าไปคล้อยตามสื่อโซเชียลโยม เพราะเวลานักข่าวเขากล่าวเนี่ยเขาไม่ได้ชี้ชัดนะแต่ชี้นำ เขาไม่ชี้ชัดแต่ชี้นำ เช่นแหล่งข่าว แหล่งข่าวกล่าวว่า พ้นผิดเลยโยม ไม่ได้เป็นการกล่าวชี้ชัดอย่างชัดเจนแต่ให้ข้อมูลว่าแหล่งข่าวรายงานว่า แล้วก็ไปด้วยเนื้อข่าวนั่นแหละ จริงเท็จไม่รู้โยม ยังไม่ได้พิสูจน์ แต่ชี้นำไปแล้ว ว่าแหล่งข่าวกล่าวว่า หรือแหล่งข่าวรายงานว่า แหล่งข่าวตรงไหนไม่รู้แหละ นะ ก็เป็นตัวเป็นโล่ป้องกันไม่ให้ไม่ให้ผิดพลาดนะ ก็สมอ้างไว้อย่างนั้น นะซึ่งเป็นข้อมูลเหมือนไม่ชี้ชัด แต่ชี้นำ นี่คือยกตัวอย่าง ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะใช้ชีวิตในโลกปัจจุบันเนี่ยโยมต้องใช้สติปัญญา ให้มากเลย ไม่งั้นเนี่ย เราเองจะกลับกลายตกอยู่ในสภาพโยม นะ ของการตกเป็นเหยื่อ ให้กับสื่อทางสังคม ผู้เจ้าสอน อะไรล่ะ ใคร่ควรก่อนแล้วจึงทำ ดูสิอาตมาจะพูดบาลีมันอดนอน นิสัมมะกรณังไสโยเดี๋ยวนะ ใครควรก่อนแล้วจึงทำ นะก็คือพิจารณาให้ดีถึงแม้ว่าเอาจริงๆอย่างที่โยมบางท่านบอกว่าถึงแม้ว่าถ้าท่านเหล่านั้นผิดจริง ก็ไม่ใช่หน้าที่ของเราอีกแหละที่จะไปวิพากษ์วิจารณ์ ที่ก่อให้เกิดอกุศลในจิตใจของตนถูกไหมโยม เพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่ที่จะเรียนรู้ได้ แล้วก็ต้องรู้จักการปล่อย การเรียนรู้นั้นไม่ใช่หมายความว่าเราจะไปเกลือกกลั้วอยู่กับสิ่งที่เป็นอกุศล ให้ใจของตนเศร้าหมองแล้วแปดเปื้อน ไม่ใช่ แต่การเรียนรู้ทำความเข้าใจเป็นประสบการณ์ นะแล้วก็ปล่อยผ่านรักษาคุณภาพจิตของตนเอาไว้ ให้ดีที่สุด ยิ่งถ้าใครใช้สื่อออนไลน์เป็นเนี่ยใช้ Facebook โซเชียลต่างๆไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook YouTube อะไร Instagram อะไรต่างๆพวกเนี้ย นะพวกแอปพลิเคชันต่างๆยิ่งถ้าใครใช้เป็นเนี่ยโยมมันก็จะวนลูปอยู่อย่างเงี้ย เรื่องราวในอดีตก็ย้อนกลับมาเป็นเรื่องราวณปัจจุบัน บางทีมันแยกไม่ได้ว่าอันนี้เกิดขึ้นนานแล้ว นะแก้ไขไปแล้ว นะ แต่พอเอาเรื่องในอดีตวนกลับมาเข้าสู่สังคมออนไลน์อีกทีหนึ่งเนี่ย คนที่ไม่รู้ก็คิดว่าเป็นเรื่องใหม่ ก็ด่าทอกันไปอีกนะ มันก็จะวนอยู่อย่างนี้โยมเพราะฉะนั้นการที่เราเนี่ยจะเสพอะไร นะเน้นย้ำเลยต้องพิจารณาให้ดี โยมสังเกตไหมว่าทำไมคนไทยจึงตกเป็นเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยเยอะมาก เพราะขาดการพิจารณา คนไทยขาดการพิจารณาขาดการยับยั้งชั่งใจ ขาดการไตร่ตรอง เมื่อขาดการไตร่ตรองเนี่ย โยมจึงเห็นไหม คนไทยจึงตกเป็นเหยื่อของแก๊ง call center เนี่ยเยอะมากโยม และเป็นเป้าหมายหลักของแก๊ง call center ด้วยนะ อาตมาอยู่วัดนี่บางทีบางวันนะ รับสายแก๊ง call center บางทีสามสายโยม นะสามสาย บางวันรับเนี่ยคนละเจ้ากันเลยนะ มาคนละแบบกัน สวัสดีค่ะติดต่ออะไรนะ ธนาคารกรุงไทยสาขาใหญ่ นะท่านเปิดบัตรเครดงเครดิตอะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย นะ เนี่ยถามว่าเราเป็นคนไทยแต่บางทีเราขาดการยับยั้งชั่งใจมันก็ผิดพลาดไงขาดการพิจารณาโดยแยบคายสติ จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วก็สำคัญมากต่อการดำรงชีวิตของท่านทั้งหลายเองนะ จึงกล่าวว่าสติจำปรารถนาในที่ทั้งปวง เอาละญาติโยมทั้งหลายวันนี้ดูเวลาเวลาหมดเดี๋ยวจะเกินเวลา นะก็ฝากญาติโยมไว้ประมาณนี้แล้วกัน นะเอาละท้ายที่สุดนี้ก็ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่บรรดาญาติโยมท่านสาธุชน ทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร